พบกับเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ ตามสัญญาค่ะ วันนี้ กับรถยนต์ MG สีเหลืองแจ่มๆคันนี้ค่ะพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษท้ายคลิปจะบอกเลยว่าต้องไปฟังนะคะ ว่าเจี๊ยบเอาโปรอะไรมาจัดให้กับแฟนเพจของเจี๊ยบนะคะ วันนี้เจี๊ยบขออนุญาตพาชมรถคันนี้ก่อนค่ะ เป็น เอ็ม จี ห้า รุ่น X ซึ่งสมรรถนะไม่ต้องพูดถึงนะคะ หรือว่าออปชันต่างๆ ที่ติดตั้งมากับตัว เอ็ม จี ห้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับ หรือว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คันนี้เจี๊ยบมากับชุดแต่งชุดพิเศษด้วยค่ะ กับชุด Ultimate นะคะ แต่เจี๊ยบมีให้ชุดแต่งเนี่ยจะมีให้เลือกหลากหลายสไตล์มากๆ ก็ลองมาทักกันได้นะคะ ว่าอยากได้รีวิวไหนนะคะ วันนี้เรามาดูรีวิวคันนี้ก่อน ซึ่งจะเป็นชุดแต่ง Ultimate นะคะว่า Ultimate ถ้าใส่กับ เอ็ม จี ห้า แล้วจะดูหล่อดูเท่ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยค่ะ คันนี้ค่ะจะใช้สีดำนะคะ สีดำ Kevlar นะคะ ตัดกับสีเหลืองกับตัวรถคันนี้ดูหล่อดูเท่สุดๆ และนี่ค่ะ และมีการเสริมหล่อด้วยกระจังหน้านะคะ สีดำ Piano Black ด้วยค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ รุ่นนี้เห็นฟังก์ชันเฉพาะด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านข้างกันต่อค่ะ เรามาดูด้านข้างกันนะคะ คันนี้ค่ะจะใส่ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะ ขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบทับสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้จะเป็นแม็กที่มาจากโรงงานหล่อๆ ลายใบพัดแบบนี้นะคะ และก็มีการปัดเป็น two-tone ด้วยนะคะ เรามาเริ่มต่อค่ะ ด้านบนเห็นไหมคะ ด้วยราคารถ segment เนี้ย แต่เขามีการดีไซน์เห็นไหมคะ ใส่โครเมียมตัวขอบประตูให้ด้วยนะคะ กระจกมีไฟเลี้ยวให้นะคะ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ รุ่นนี้นะคะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าจะมีปุ่ม keyless อะค่ะ สามารถเปิดปิดเข้าออกประตูได้สะดวกสบายค่ะ เรามาดูด้านข้างค่ะ ชุดแต่งของ Ultimate เห็นไหมคะ จะเป็นสีดำแต่เป็นสีดำที่ว่าเป็นสีดำเงานะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถแล้วก็เข้ากับตัวกระจังหน้าด้วยนะคะ ท้ายรถนะคะจะเป็นสปอยเลอร์สีดำค่ะ แล้วก็มาดูข้างล่างกันต่อค่ะ เห็นไหมคะ ชุดสเกิร์ตด้านล่างของ Ultimate เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดโชว์ diff sensor นะคะ เป็นสีดำเงา แล้วก็นี่ค่ะจะมีปลายท่อซ้ายขวาเป็นปลายท่อหล่อเจี๊ยบว่าการดีไซน์ของ Ultimate ดูหล่อและดูเท่มากๆเลย เราไปดูกันต่อค่ะว่ารถคันนี้จะมีการดีไซน์ตกแต่งอะไรให้เพิ่มเติมอีกนะคะ เรามาดูฟังก์ชันภายในคันนี้นะคะ รุ่นนี้ค่ะ multifunction ที่พวงมาลัยมีให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมเกี่ยวกับวิทยุนะคะ และที่สำคัญค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอ สิบ นิ้วขนาดใหญ่ด้วยนะคะ touch screen ถุงลมนิรภัยมีถึง หก ลูกค่ะ อย่างที่เจ๊บอกเห็นไหมคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น X ก็จะมีสลูปด้วยนะคะ มีที่เก็บแว่นตา คือมีไฟเก๋ง คือเยอะจริงๆอะค่ะ คือฟังก์ชันที่เขาจัดมาให้ด้วยราคารถอะ segment เนี้ยจะว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ และตอนนี้เจ๊ก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย ดาวน์เริ่มต้นต่ำๆเลยนะคะ หรือว่าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าอยากจะได้เป็นโปรชุดแต่งแบบไหนก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือจะทัก inbox เข้ามาที่เพจเจี๊ยบ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ ไลน์ แอดก็ at sign นะคะ เอ็ม จี สองพัน นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่เจี๊ยบจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ และก็เจี๊ยบจะพยายามอะค่ะ เอารถอะค่ะที่แต่งหล่อๆสวยๆอะค่ะ พวกชุดตกแต่งพวกสเกิร์ตรอบคัน ซึ่ง เอ็ม จี ห้า เนี่ยบอกเลยว่ามีหลากหลายชุดมากๆนะคะ วันนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ